นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ถือว่าตัดแล้วสะอาดแล้วรอๆมา
วันนี้คุณยายเมียดวะ วันนี้มาสอนนักศึกษาฝึกงานใช่ไหมครับ
เออ ค่ะ
วันนี้มาสอนนักศึกษาฝึกงาน
ทุก มาอยู่มาเลยครับมาเลย
คนนี้ก็ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนทำขนมปากการันเจหรือขนมของอะไรนะคุณยายเมียด
ครับ
แล้วบอกประวัติของน้องเขายังว่าขนมปากการันเจมาจากไหน
จากก่อนคนเจ้าให้พระเพิ่นเพิ่นบ้านน้อยน้องเต้เพราะผู้ตั้ง
ขนมปากการันเจครั้งแรกมาจากประเทศจีนนะ
นะครับ
ไม่ใช่ของคนไทย เพราะคุณยายเมียดแกบอกว่าแต่ก่อนมีคนจีนคนหนึ่งยากจนมากมาทำขนมปากการันเจ
มื้อนี้นะครับในที่ห้องไว้นี่คุณสิฝาก
แต่ตอนแรกเขาไม่ได้เรียกว่าปากการันเจใช่ไหมยายเมียด
คณะเนาะ ที่เฮ็ดไว้นี่คุณของฝากจากเขียนหมู่เรา
แล้วก็เขามาทำแลกข้าวบ้านเราอ่ะเพื่อเอาไป
เป็นเขาของรัฐบาลเองสีเอง
อ๋อมาโรงเรียน
นะครับ เดี๋ยวถ้าแม่นหน้าแป้งยังจะไปได้เราคงสิได้รูปแบบนี้นะครับตรง
อ๋อเอามาทำมา เขาไม่มีเงินซื้อขนมหรือข้าวกินเขาก็มาทำ
เราตลาดต้องการหลายอยู่คอยเฮาเฮ็ดให้ได้ก่อนนะครับ
มาแลก จนส่งเสียลูกได้เรียน ถึงเป็นครูถึงเป็นหมอ
ลูกสีใหญ่ผมจะมาให้อีกโลกนึง ผมจะเอาสีบ่ท่านสมาชิก100
ดูฝีมือของน้องครับ
กว่าคน
นี
นะครับอัน่นั้นแรกที่ขอคนละตั้งก่อน หรือว่าคนละ500 กิโลก็ว่ากันไป
ระวังมือด้านเด้อ
นะครับถ้าสีส่งได้ก็เป็นไปได้ ถ้ารถส่งใกล้ๆก็รถ
มาจากตำบลไหนคะ
ส่งแบบผู้ใดสมัครรถส่งได้รถนะความนี่ใส่ได้พอตั้นบ่สิ
เรียนโรงเรียนอะไร ราชภัฏสุรินทร์ อ๋อไม่ใช่ราชภัฏครับเป็นราชมงคลสุรินทร์สาขาอะไรคะ
จะมีหมองได้เขาหลับส่งนะครับ
บริหารจัดการ
หมองเขาหลับเขาก็ไปส่ง้
ไอ น้องชื่ออะไร
ถ้าลงไก่ก็รถไถลงครับก็เดินไก่นี่ฟังเขาบอกเลยนี่ก็สั่งมาหลายแล้วเนี่ย
น้องตาลครับน้องตาลวันนี้ ฝีมือ
แค่เกินซื้อเพิ่นว่าทำได้หรือยังถ้าทำได้ผมจะสั่ง ลงผักไก่นะครับ
เบาหยอง
เขาหอมบริสุทธิ์นี่เพิ่นจะไปหลาย
มาทำขนมคู่กับน้องเขาหน่อยนี่
นะครับเอาไปส่งถึงที่เลย
อยู่ในรถไม่ได้ออก
นะครับ
บอกว่าเบาหยองมา
แต่ตอนนี้คือบ้านเฮานี่จับจุดบ่ทันได้ได้
ซ้อมๆครับ ไม่ได้เลยนะเบาหยอง ครับ
ย่านนะ
เดี๋ยว
ถ้าเฮาย่านก่อนเฮ็ดหยังก็สร้าง
เอาหมาไปน้ำเลย
เอาซื้อยัง
สิบ่สำเร็จ
น้องเขาชื่อตาล
ถ้ามีความกลัวมาก่อนนะครับ
มาจากไหน
มาจากครูตันจากราชมงคล
เฮ็ดไปก่อนได้บ่ได้อีกเรื่องนึงขอให้เฮาได้เฮ็ด
อ๋อฝึกงานบ่
จากนี่มาลองทำขนมปากการันจิ
นะครับถ้าบ่ได้ค่อยว่ากัน เอาเพราะท่านได้เฮ็ดหยังเราย่านมันไปบ่ได้นะครับ
อร่อยอร่อย
ขนมยังน่ะ
ขนมปากการันจิดอกเกต
ปากกาลันเจ๊ก
ตอนนี้มาฝึกงานที่ไหนคะ
ภาษาท้องถิ่นเฮานี่
ที่ว่าการอำเภอ
ปากการันเจ
อ๋ออุ้ยมาอยู่กับนายอำเภอครับ
ภาษา กลางก็ต้องขนมดอกเกต นะครับ
ยายก็นั่งสบายเลยเนาะ
อันนี้จะเป็นแนวนี้
เขาจะทำอร่อยเหมือนยายไหมนี่
โอ้ยจ่ารักนี่ออกจากบ้านอะไร สวัสดีครับพี่พนี่ ครับนี่ประธานสตรีอำเภอกาบเชิง นะครับมาร่วมงานให้กำลังแรงใจเอาคุณคนตะเคียนนะครับทำเป็นยังแต่ทำด้วยกัน
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย
เรียนเชิญท่าน
วันนี้พี่น้องเขาก็มาหลายครับ
ผู้ใหญ่เนม
ต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับโอ้ยายสุก
เป็นน้ำอำเภอท่าน อบต.หมู่สี่ ครับเรียน
มารอต้อนรับ
เชิญท่านใน นะครับ
แตงโมครับพี่น้อง ข้าวหอมนิล เอ้าโอ้ยยายเตยตัวนี้โอ้
เขาเป็นดารานี่
เจ้าแม่แห่งวงการ
วันนี้เราเจอดารานะโอ้หล่อจัง
เจ้าแม่แห่งวงการวงการอะไรคะ
ท่าน
โอ้ยดูการดาวเรือง
อบต
วงการสตรี
เจิดนะครับ
อ๋อ
เจิดนะครับท่านอบตพลโคกวัด
ครับ
เห็นไหมน่ะสาวๆทำ
ถือว่าตะเคียน
ใส่สวยๆหน่อยจ้า
ก็ถือว่าตะเคียนหมู่หนึ่งนี่เป็นตัวแทนของตำบลตะเคียนเนาะ
เรียง ค่อนข้างจะอร่อยกว่าของขนมยายเมียดเลยเนาะยายเมียดเนาะโอ
ในการต้อนรับนะครับคณะ จากจังหวัดนะครับ
้
ถือว่าเฮาเก่าหมู่บ้าน
ไม่ต้องไปตื่นเต้นหรอกลูกเขาจะเป็น
มาซอยกันนะครับดูแลเพื่อความเรียบร้อย
บ้าบ้องบ้องอย่างนี้แหละลูก เขาจะเป็นคนแบบนี้แหละ
เอาพอประมาณนะครับงานนี่คือเอามาแวะมากินข้าว
ฝั่งนู้นก็พ่อผู้ใหญ่ผมครับพ่อผู้ใหญ่ในหมู่บ้านครับ
นะครับประมาณชั่วโมงนะครับ
ผู้ใหญ่
ประมาณชั่วโมง นะครับ
นี่แหละนี่แหละลูก
ที่แรกว่าสิเขามาแล้วที่นี่อาหารบ่พร้อมก็ท่านเลยลงไปพุทธัน
เอาได้ดูอยู่เหรอ
นี่ยายจะบอกเขาเป็นมนุษย์ประหลาด
ก่อนนะครับแล้วสิกลับมา นะครับ
เขากินตุ๊กแกเป็นๆเขาก็กินลูก
เพราะว่าอาหารนี่สั่งทั้ง
คางคกเขาก็กินลูก
ดับเพลิงนะครับ
ยังอีก ยังอีก
คางคกก็กินตุ๊กแกเป็นๆเขาก็กินนะลูก
แต่คนจัดสถานที่รองรับคือ
จริงเหรอโอ
จริง
นะครับ
สิเบิด้ก่อนหอยไม่ได้เบิดผู้ว่าเบิ่งดอกสิเบิดเลย
เริ่มจะทำขี้เหร่แล้วเริ่มทำขี้ ต้องใช้สองมือต้องใช้สองมือร่อน เดี๋ยวเอาลง YouTube ตอนนี้เลยดีกว่าเนาะ
สรุปหน้าตาที่สวยอย่างฉันหน่อยสิ
อบตเด่น
ครับผม
อบตเด่นเรามองเสือบ้างมีอย่างไงเนี่ย
อ๋อได้ครับผม
มีอย่างไงเนี่ยวันเดียว
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องตาลครับน้องตาล
มีของไหนที่เซนเตอร์วะ
จากราชมงคลเนาะ นักศึกษาขอบคุณใจเมียดครับขอบคุณ อะไรนะบทบาทสตรีครับเจ้าแม่บทบาทสตรี
นะครับจอมือหาซื้อในตลาดไม่มีนะครับ
อะไร
อะไรนะเป็นอะไรนะ
ถือว่ามีหนึ่งเดียวในตำบล
คณะกรรมการสตรีค่ะของอำเภอ
อ๋อ
ตะเคียน
ค่ะ
ครับผมนี่ระดับจังหวัดนะครับนี่เจ้าแม่ใหญ่แต่ไม่ค่อยมีเงินครับเป็นหนี้เยอะ
นะครับจอ มาตรฐาน
<laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ